สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าบัญชีใน IG นะคะ เพื่อเปิดการสร้างรายได้ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าตอนนี้ IG เนี่ยก็สามารถทำเงินได้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการตั้งค่าในบัญชีเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะต้องมีกฎแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ
เริ่มแรกก็เข้าไปที่หน้าหลักของ IG นะคะ แล้วก็กดขีด3ขีดค่ะ แล้วก็กดคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ
จากนั้นนะคะไปตรงคำว่าเครื่องมือและการควบคุมสำหรับครีเอเตอร์ค่ะ
แล้วก็ไปตรงสถานะการสร้างรายได้นะคะ และเราก็ดูสถานะการสร้างรายได้ของเรานะคะว่าเป็น able หรือเป็น eligible
ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ในการเปิดการสร้างรายได้ใน IG เนี่ย ก็อยากจะแนะนำนะคะให้ลองไปลบคลิปอะที่ลงที่แบบเคย Copy คนอื่นไว้ค่ะ อันนี้ก็เกี่ยวนะคะ ถ้าสมมติว่าคลิปที่เราลงเนี่ย Copy คนอื่นมาก็ให้ลบออกเนาะ หลังจากลบคลิปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดการเข้าถึงนะคะ หรือว่าพยายามทำ Account ของเราเนี่ยให้เข้าถึงเยอะๆ โดยการลงคลิปทุกวันค่ะ ลงคลิปเยอะๆนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้ สามารถจะทำให้เราเนี่ยเปิดการสร้างรายได้ได้ง่ายขึ้นค่ะ ใน Facebook นะคะทำยังไง ใน IG เนี่ยก็ทำคล้ายๆกันได้เลยค่ะ และเมื่อเราลงคลิปใน IG อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะทำให้เราเข้าถึงได้ง่าย จากนั้นนะคะ ถ้าฟังก์ชันการสร้างรายได้เนี่ยเข้ามาที่บัญชีเราเมื่อไหร่ เมื่อนั้นนะคะเพื่อนๆก็จะสบายแล้วค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย แต่ว่าข้อสำคัญอีกหนึ่งข้อนะคะที่อยากจะบอกก็คือ ก่อนที่จะทำนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปตั้งค่าบัญชีของตนเอง เป็นบัญชีธุรกิจก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าตั้งค่าเป็นบัญชีส่วนตัวเนี่ยจะไม่มีฟังก์ชันการสร้างรายได้ค่ะ และนี่ก็คือบริการจากร้านเรานะคะ รับเพิ่มวิววิดีโอใน IG ค่ะ รับเพิ่มไลค์ใน IG แล้วก็รับเพิ่ม Follow IG ค่ะ ระบบเร็วมั่นใจปลอดภัย 100% เพราะว่าไม่ใช้รหัสในการทำนะคะ ที่สำคัญมีแอดมิน support ตลอด 24 ชั่วโมง ร้านเราไม่มีวันปิดค่ะ สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ เพื่อเป็นทางลัดในการเปิดการสร้างรายได้จาก IG ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มติดตาม IG และรูปภาพ IG หรือว่าจะเพิ่มวิวในการลงคลิป Reel IG นะคะ ก็สามารถทักมาหาแอดมินได้เลยค่ะที่ follow and like นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะทิ้ง LINE แอดไว้ให้ใต้คลิปตรงนี้ค่ะ ร้านของเรานะคะเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงค่ะ ไม่มีวันหยุดเลย และที่สำคัญเนี่ยมีแอดมินนะคะ support ตลอดเวลาเนาะลูกค้าทักมาเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าแอดมินของเราตอบไวมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ การเพิ่มวิว การเพิ่มไลค์แล้วก็การเพิ่มผู้ติดตามใน IG น่ะขั้นตอนการทำนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน แล้วก็ไม่ใช้รหัสด้วย ดังนั้น account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน 100% ค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ